สิงห์ทอง
กลับไปซะ นี่นะปางร่าง
พง
ที่ของเจ้า คือณปรางบน
เอ้า จะให้รีบไปไหนล่ะ
พง
นี่แม่อุตส่าห์ลงมาหาวันนั้นเนี่ย หนูโกรธแม่เหรอลูกอุ้ยหนูอย่าโกรธนะ
ลูกโกรธ
หยุดใช้คำว่าแม่
ถ้าหนูอารมณ์ไม่ดีมาดูดนมแม่แล้วนะ
<laughs> พงคงไม่กล้าโดดบอยแล้วกัน
เอ้ย
อะไรอะพง
ไม่ได้
เขามาถวายสังฆทานถึงที่ถ้าเป็นเก้ากระหม่อมนะสวดยัดไปแล้ว
ฟังคำข้านะ
จวกให้ถนัด
กิริยามารยาท อยากให้ข้าสิงห์ทองเรียกแม่ ข้ามองคนไม่ผิดหรอก ดีแล้ว
นี่ก้มทำไมอะ จะให้กูมองนม
เออโชว์โชว์
ดีแล้วที่ข้าไม่เรียกแม่ เพราะกิริยามารยาทการกระทำเจ้า มันส่อถึงสันดาน เอาเถิด
ใช่
ตรงนี้ไม่ใช่ที่เจ้า
มึงออกจากชัยนาทไปเลย
ถ้าเจ้าไม่กลับไปอยู่ณปรางบน เรื่องนี้แหละ จะทำให้เจ้าไม่ได้อยู่ที่นี่ไป
โอ้ยตายแล้วทำไมนะ ไม่ให้เรียกว่าแม่ ห้ามเอ่ยคำว่าแม่
เออ
ไม่อยากให้เป็นแม่ใช่ไหม ได้งั้นวันนี้จะเป็นเมียเธอเอง
เฮ้ย
เอาแล้ว
เป็นเมียไม่ได้
โกยแป๊บหนึ่งโกยก่อน
ฮะ แป้ง แป้ง
ฮะ
กูเห็นมึงโกยแล้วไหลไปเลยอะ ไม่ไม่ได้
ทำไม
ไม่ได้สะดุดอะไรเหี้ยอะไรเลยโกยแล้วพรืดไปเลยอะ
เออมันมีนิดนึงติดตะขอให้กูหน่อย วันนี้ไม่มีใครแต่งตัวให้
ติดให้
แหมกะหรี่มึงก็ทำอย่างนี้แหละ เร็ว
เดี๋ยวกูจะเชิญกัดงานแต่งนะ
แต่งกับใครอะ
กะลีนี่แหละ
ชอบไหมล่ะ
เขาก็มีคุณค่าในอาชีพเขา
ชอบไหมล่ะ
ใช่
เออแต่สำหรับเจ้านะ คุณค่าคงไม่มีเพราะการกระทำมันแย่ยิ่งนักกลับไปไม่ชอบ
กลับไป
หล่อจัง
จ้า
กูบอกแล้ว กูบอกแล้วย้ายย้ายมันนอนคนเดียว
ใช่ไหม
เก่งนะ ไม่ค่อยเจอเท่าไหร่เลยพระเอกแบบเนี้ย ชอบจังเลยอ่ะมันดูท้าทายดี มันดูกูไม่มีอะไรเล่นอ่ะ
พี่ดูอยู่ติดตามเล่นเป็นผีก็เล่นเก่ง เล่นเป็นนางเอกก็เล่นเก่ง
อ่ะ
นางกูก็เล่นเก่ง
นี่
สุดยอด
ต้อง วันนี้ต้องขออภัยนะคะวันนี้ชุดแน่นจริงๆเพราะว่าสามสี่งานมาเป็นผีอย่างเดียวเลยกูไม่ได้ใส่ชุดลิเกเลย
แต่น่ารัก
กูไปดังทางผีซะแล้ว
มา
หล่อจังจังน่าจังนางหล่ออะไรอย่างนี้
กลับไป
น่าโกน่าจุกน่าฟักว้าวไม่ใช่ตาฟางเดียวฟันอิบรีถึงน้องไม่อ้วนอวบอันแล้วถ้าพี่ได้ฟันจะบอกว่ามันดีเที่ยง
ไป
ฟัน สิพี่โอ้ยลองฟันสักทีสิพี่ ถ้าพี่ได้ฟัน ไอ้บ้า
อ้าวโอ้ยโอ้ยไป
โอ๊ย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 
อ่ะกูเสร็จแล้ว
เฮ้ย
เร็วเร็วเร็วเดี๋ยวข้างห้องมาเรียก
ไอ้บอย
นี่
อะไร
มึงทำอะไรอ่ะ
รู้ไหม คนอื่นหาไม่เท่าไหร่นะ
ต่อไปอ่ะ
นี่เจคนนี้หาแล้วมองหัวด้วยนี่
เออ
หาแล้วมองหัวแหมเข้าท่า
วันนี้ โชคดีแล้วลูกเก็บเล็กผสมน้อยไว้ก่อน
นี่
อะไรอ่ะ
มึงเอามึงเอาไม้จิ้มฟันทิ่มหลังกูทำไม ฮะ
โอ้เรื่องใหญ่ตอนนี้ อันนี้อันนี้แม่เขาฝากถามมา
ว่า
เวลาน้องบอยไปเที่ยวเนี่ย ทำไมต้องแวะเซเว่นก่อน
<laughs> อ๋อ ซื้อยากินครับ
ยาอะไร
อืม ลิโพ
อ๋อ
ครับผมนี่ถามกูทำไมเนี่ย
ไม่รู้เห็นคุยกันกูก็ไม่รู้เรื่องด้วยไง กูก็งงนะคุยเรื่องอะไรกัน
เขาชอบมาเล่าให้ฟังน้องบอย
หยอกหยอก
เหรอคะ
ใช่ช่วงนี้เตะบอลแข็งแรงไงแต่เอาเถิดอย่าไปยุ่งกับเขา
เหรอ
ไป
คนนี้เขาแข็งแรงนะ
ไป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 
ทำไม
กูเตะบอลตรงไหนเนี่ย สตาร์ทยังอยู่ข้างห้องอยู่เลย
ไม่ใช่เรื่องของมึงหรอกไป บักลาครับบักลาครับบักลาครับผัวเอ้ยรักที่โทรกลับไปหาเธอ
เพลงใหม่ที่ชอบ
สามจ้ะ
บักลาจ้าบักลาจ้าเอ้ยอยากเจอหาแต่เด้ออย่าเฝ้าจอทอดใจ
เฮ้ยเฮ้ย
เมื่อวันพระโมได้มีหนเดียว
เฮ้ย กลับไป
ตาเพียงเข้าใจไหม บักลาครับฟังเด้อครับเอ้ยหักหลายถ้าผัวเพอเมื่อใด ที่ลอยไปปลายแก้มนะ
เฮ้ยเฮ้ย
จะหยุดหรือไม่หยุด
เมื่อผัวเอ้ยเพอ เตรียมเจอให้เลยได้ดี
จะจบหรือไม่จบ
อย่าเครียดเด้อ
และจะหยุดหรือไม่หยุด ไม่หยุดอย่างนั้นเหรอโถไป
สิหาวิธีไปพบ
ไป
เป็นไงเป็นไง ตบซะหน้าบานไปเลย
จับสิ
โอ้ย
ฮะ
จับสิ
ผม
อย่า
จับสิ
ฟังนะ
ผม เฮ้ย เฮ้ยผม
ผมไปไหน
จับไม่ได้เขี่ยไหม
ไม่ได้อย่ามายุอย่างนี้ไม่ได้เป็นเมื่อก่อนนะโอ๊ย
จับสิ
เฮ้ย
จับสิจับสิ
ไม่จับ
เฮ้ย
หุ่นอย่างนี้ไม่สนมาเรือ
กลับไป
ว่าจับสิแล้วพี่ไม่ต้องออกมา
เฮ้ เชิบหยุด
ว่าจับสิให้จับฟรีฟรี น้องไม่ลอง ไม่ต้องกลัว เอาชัวร์ไม่กลัวนายนี่
โอ้โห
อะไร
มึงจะเลิกตีห้าหกสิบเลยแป้ง
ทำไมเมื่อกี้เนี่ยกูทำให้เขาดูเขาจะได้โอ้โหว้าวโอ้ว้าว
นี่ นี่
อ่ะ นี่เขาอย่างนี้เลยอ่ะ
คนอะไรก็ เสียเงินเป็นหมื่นเป็นแสนไปทำนมอีเหี้ยทำเฉพาะหัวนม
ทำไม จะรักหรือไม่รัก
ไม่รัก
จะรักหรือไม่รักไม่รักงั้นปล้ำเลย
ไม่รัก
เอา
ช่วยด้วย ไม่อยากจะออกรุนแรงนะ
ใจเย็น เอาแล้ว
กลับไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
กลับไป
แม่ไม่โชว์พุง
กลับไป
เฮ้
ข้าพอยกลับไปไง
เอาแล้วเฮ้ย
ไป
เสร็จกู อุ้ย
ข้าบอกให้กลับไป
อุ้ย อุ้ยแม่งเฮ้ย อีกนิดอีกนิด
ไอ้ บอยอย่าบอยมันเลอะเทอะไม่ดีอย่า
อะไร
อย่า
ทำไม
อย่า
ทำไมอ่ะ
ถุงเท้าจะเปื้อน อุ้ย
นั่งลง
ทำไม
ได้เขาแล้วจะทิ้งเขานะ
ตัวหยาบไส้โอ้ กลับไป
แป๊บหนึ่งเน็บก่อนเน็บก่อน
ฟังดิท่านแน่จริงอยากได้ฉันขึ้นมาโอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยโอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วย ช่วยด้วยโอ้ยช่วยด้วย ช่วยด้วยช่วยด้วย ช่วยด้วยช่วยด้วยโอ้ย ช่วยด้วยช่วยโอ้ยโอ้โห โอ้ยโอ้ยโอ้ยช่วยด้วย เฮ้ยมึงไปตามเด็กพ่อที่แล้วช่วยด้วย
เฮ้ยแป๊บหนึ่ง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 แป๊บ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 
โอ้ยช่วยด้วย ช่วยด้วยช่วยอะไร
แป๊บ
อะไรมึงทำอะไร
ถ่ายคลิปไว้ก่อน เดี๋ยวไม่ทันเดี๋ยวไม่ทัน
พ่อโอ๊ย เสด็จพ่อ
เฮ้ยกูงงกูงงกูงงไปหมดแล้ว
เนี่ยเรื่องเป็นชู้ ก็มึงต้องรู้ต้องชี้
เสด็จพ่อ ตบข้าหมอทำไมอะ
มึงกำลังจะเป็นชู้กับเมียพ่อ แล้วที่สุด น้องสันเป็นชู้ ต้องรู้ต้องชี้ หรือจะ ยินดีรับเด่นพอใจกระดาษเดี๋ยวกูตัดขาดกระเด็น ใจมึงซ่อนเล่นเล่นลิ้น ใจมึงซ่อนเล่นเล่นลิ้น
โบกให้
เสร็จพี่
บอกกับสิงทองช่างเลวแท้ แยกของคนละแก่ไปกินไปกิน
เสร็จพี่
จ๋า
ช่วยช่วยหน่อยฉันด้วยเพคะ
มันทำอะไรหนูหรือเปล่า
ทำเยอะทำเยอะทำหลายท่าเลยนะคะ หมดฉันหมดเรี่ยวหมดแรง
ซ้ำกับท่าพี่ไหม
ขอแด่ชะ พระราชา องค์พระบิดา แสนดี ลูกก็ นั่งฟังทางนี้ ใช้ทำบัดสี เลวสิ้น มีดในพระหัตถ์เอ้าเชิญตัดประหาร
ท้าทาย
หากเชื่อ อิมาน
พระองค์
ทมิน
ถ้าท้าทายกูมึงเป็นลูกทำไมจะฆ่าไม่ได้ตายพระองค์ตายซะ
เชิญเถิด
พระไทยเย็น
เถอะ ไอ้สีทองตาย
เชิญเถิดพ่อ เอาเถิด
ช้าก่อนเพคะ
โอ๊ย
พงหนีหนี
เสด็จพ่อ
เสร็จพี่